สวัสดีครับ
저 나주서 많이 있잖아. 이거 있잖아.
รถตกคลองครับ
아, 혁신? 거기가 혁신내과제? 그, 나, 아들, 그, 같이 하잖아.
นี่ครับ เหตุการณ์ที่บ่อยากให้มันเกิดขึ้นครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ ประจำครับ แก่ปุ๋ยเต็มกล่องครับ มึงนี่พี่น้อง มันจะขึ้นจั่งใดนี่
어, 진짜로 한번 나오지.
เบิ่งเอาครับพี่น้อง เหตุการณ์บ่คาดฝันครับ นี่ครับ แก่ปุ๋ยครับ ทางก็มาปกติเนาะครับ นี่แหละครับ ทางมากับ สิเกิดจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เหตุการณ์บ่อยากให้มันเกิดก็เกิดเนาะครับ นี่ เกิดได้ตลอดทุกมื้อ เจ้าเก่าเจ้าเดิม นี่ครับ สลีครับ 10 ตันครับ กับรวมกับปุ๋ยครับ ลากได้ 10 ตัน นี่ครับ รถลาก เบิ่งทางพุ้นครับ
아, 혁신내과 전화번호는 있어. 어, 알았어요. 그 8톤짜리도 있는가? 5톤짜리로 10톤은 들 테지?
ตกคลองครับ เลิกครับ
아, 이게 저
เฮ้ย
5톤짜리 10톤은 들 테지? 10톤은 들 테지?
แก่ปุ๋ย เต็มกล่อง
알았어요.
สิเอาขึ้นได้ล่ะครับ นี่จั่งซี้ มานั่งกันสามคันครับ เนี่ย อีกสองคันรอมาบ่ได้
이쪽으로 당기는 거 오면은 없거든. 요거만.
นี่แหละครับ
요거만.
พอดีนี่ล่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิม
그렇죠.
ครับ เดี๋ยวตอนดึงหมดนะครับ สิถ่ายให้เบิ่งอีกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รถดั้มซิ่งคนจน สวัสดีครับ พบกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ